พวกเราที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ต้องรับฟังเด็ก และในวันนี้เราก็พาเด็กๆครับจากทั่วประเทศนะครับมาประมาณเป็นตัวแทน ห้า คนด้วยกันมาบอกเล่าเรื่องราวของเขาประสบการณ์ของเขาครับ
ที่ที่เป็นความคาดหวังของพ่อเนี่ย
ครับ
ก็คืออยากเห็นเยาวชน สามารถพัฒนาตัวเอง แล้วก็ไม่ใช่เพื่อตัวเองอย่างเดียวแต่ว่าเยาวชนคนรุ่นใหม่ต้องมอง
ครับ
สำหรับ ผู้อื่น
สวัสดีครับพี่น้องที่รัก พ่อเปิดเพลงจากโทรศัพท์ของพ่อเพื่อเตือนว่าเราเริ่มปีใหม่สำหรับพระศาสนาจักร ปีพิธีกรรมใหม่ที่เริ่มต้นด้วยบทเพลงที่เราได้ยินกันคุ้นหูในประเทศไทย อัญเชิญองค์พระมหาไทย เราเชิญพระเยซูเจ้าเสด็จมา และชีวิตของเรา ในวันนี้ซึ่งเป็นวันอาทิตย์วันของพระเจ้า และเป็นสัปดาห์ที่หนึ่งเป็นอาทิตย์แรก เทศกาลใหม่ ปีพิธีกรรมใหม่ เทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสตเจ้า บางทีเราเรียกว่าอัดเวนโต คือการที่พระองค์กำลังมาถึงชีวิตของเรามีพระคริสตเจ้า เป็นบ่อเกิดและจุดสูงสุดของชีวิตเสมอไป แต่เหตุการณ์การเฉลิมฉลองดำเนินไปกับเราชีวิตเรามีสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นอีเวนต์แต่มากกว่าอีเวนต์เป็นชีวิตจริงของเราที่เดินไปตามจังหวะชีวิตพระเยซู เรา ได้ประกาศการรอคอยการบังเกิดของพระองค์อีกครั้ง อีกสามสัปดาห์เศษเราจะเข้าสู่พระคริสตสมภพคริสต์มาสจะวนกลับมาอีกครั้งแน่นอนที่สุดแม้หลายสิ่งไม่เหมือนเดิมโควิด สิบเก้า ทำให้หลายสิ่งเปลี่ยนไปแต่ความเชื่อในพระเยซู ความศรัทธา ความรักต่อพระเยซูและอันที่จริงสูงส่งกว่านั้น ความรักของพระเจ้า ที่ทรงรักเรายิ่งใหญ่เสมอและไม่เคยเปลี่ยนแปลงบัดนี้เป็นการเริ่มต้นปีพิธีกรรมใหม่และพ่ออยากจะบอกว่าพระศาสนาจักรคาทอลิกในประเทศไทยโดยสภาประมุขบาทหลวงโรมันคาทอลิกซึ่งเราเคยเรียกว่าสภาพระสังฆราชคาทอลิกแห่งประเทศไทยได้ชี้เป้านี่คือการเจริญชีวิตใหม่ชีวิตที่เปิดขอบฟ้าใหม่ตามกฤษฎีกาสมัชชา สองพันสิบห้า สอดรับกับการฉลอง สามร้อยห้าสิบ ปี ครบไปแล้วปีที่ สามร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วอย่างไรต่อ ชีวิตเรายังคงก้าวหน้าและเดินไป แต่จะต้องเกิดใหม่เสมอเกิดขึ้นใหม่เสมอกับชีวิตใหม่ โดยเฉพาะกับปีพิธีกรรมใหม่ที่พระศาสนาจักรเรียกร้องให้เรา เป็นศิษย์ธรรมทูตชีวิตของการประกาศข่าวดีที่มาจากพระเยซูเจ้าที่อยู่ในชีวิตของเราคริสตชนทุกคนในพระศาสนาจักรโดยเฉพาะในชุมชนแห่งความเชื่อที่เราเรียกว่าชุมชนวัดโดยมีพระวาจาของพระเจ้าเป็นศูนย์กลางหรือมีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางชีวิตของพวกเราดังนั้นพี่น้องที่รักครับ วันนี้พ่ออยากจะเชิญชวนพวกเราให้ตื่นขึ้น รอคอย การเสด็จมาของพระเยซูที่เราจะฉลองทุกปีแบบนี้ แต่ด้วยชีวิต ด้วยความกระตือรือร้นใหม่ ใหม่ในการกระตือรือร้น ใหม่ในบรรยากาศของการประกาศข่าวดีซึ่งพระวาจาของพระเจ้าวันนี้ ไปถึงประกาศกอิสยาห์บทที่หกสิบสามพ่ออยากอัญเชิญเสียงของอิสยาห์เสียงนี้ที่จะนำเราทุกคนให้ได้สัมผัสกับพระเจ้าพี่น้องครับพระเจ้าตรัสพระองค์ทรงเป็นบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลายเพราะอับราฮัมไม่รู้จักข้าพเจ้าทั้งหลายอีกแล้วอิสราเอลก็ไม่จำเป็นถ้อยคำจากอิสยาห์บทที่หกสิบสามจากนี้ไปเป็นการพบกันโดยเป็นการพบปะกับพระเจ้าจริงๆแต่พระองค์ทรงเป็นบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลายเพราะพระนามของพระองค์ตลอดมา คือพระผู้ไถ่กู้ของเรา พระองค์เป็นถ้าในในภาษาฮีบรูใช้คำว่าพระองค์เป็นโจชัว เป็นเยชัวซึ่งเป็นพระนามของพระเยซูด้วยพระองค์เป็นพระผู้กอบกู้เป็นผู้พลิกโฉมชีวิตพี่น้องที่รักครับ อิสยาห์กำลังเตือนเราในบทที่หกสิบสามข้อสิบหกถึงสิบเจ็ดคัดออกมาเพื่อจะบอกว่าชีวิตของเรากับเพลงที่พ่อเปิดอัญเชิญองค์พระมหาไถ่ลงมาเร็วไวให้ลูกพึ่งบุญและสอดรับกับอิสยาห์บทที่หกสิบ สาม จากนี้ไปพระเจ้าเป็นบิดาของเราพระนามของพระองค์ตลอดมาและตลอดไปพระผู้ไถ่ของเรา และอิสยาห์บอกว่าข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า เหตุไฉนจึงปล่อยข้าพเจ้าทั้งหลายให้หลงไปจากวิถีทางของพระองค์เล่า เป็นเสียงตัดพ้อของประชากร เหตุไฉนจึงทรงปล่อยข้าพเจ้า ให้มีใจดื้อด้านจนไม่ยำเกรงพระองค์ บ่อยครั้งประชากรของพระเจ้าหลงทาง บ่อยครั้งประชากรของพระเจ้าและเราด้วยได้รับการเตือนและบางทีในโลกปัจจุบันความดื้อด้านหลงทางยังคงอยู่เป็นเหมือนเมฆทึบที่ปิดขอบฟ้าแต่บัดนี้องค์แสงสว่างโอ้องค์ธารามหาคุณสายน้ำใหม่ชีวิตใหม่ ในพระเจ้าโปรดทรงกลับมาเพราะเห็นแก่ผู้รับใช้ของพระองค์ และเห็นแก่ตระกูล ซึ่งในพระคัมภีร์หมายถึงอิสราเอล หมายถึงตระกูลของยาโคบที่มาจากอิสอัคมาจากอับราฮัมหรือมาจากพันธสัญญาที่พระเจ้าทรงรัก และทรงทำพันธสัญญากับประชากรของพระองค์ พี่น้องที่รักครับ การเกิดมาของพระเยซู ถ้าพ่อจำได้เพลงคริสต์มาส เราร้องว่าเรารอคอยมาเป็นพันพันปีแต่ที่สุดมาบังเกิดอยู่กับเราจดหมายถึงชาวฮีบรูบทที่หนึ่งหลายต่อหลายวาระมาแล้วในอดีตหลายต่อหลายวิธีด้วยกันพระเจ้าตรัสกับเราโดยทางบรรดาประกาศกแน่นอนโดยทางบรรดาผู้นิผู้วินิจฉัยโดยทางบรรดาบุคคลสำคัญแต่ในยุคของเรา พระองค์ตรัส โดยทางพระบุตร ซึ่งวันนี้เราเริ่มต้นรอคอยการบังเกิดมาของพระเยซูคริสต์เจ้า ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นพระบุตรของพระเจ้าซึ่งเราจะฉลองสมโภชการบังเกิดในอีกประมาณสี่สัปดาห์ข้างหน้านี้พี่น้องที่รักครับอิสยาห์บอกกับเราว่าพระองค์เสด็จลงมาภูเขาสั่นสะเทือนเฉพาะพระพักตร์ ไม่มีผู้ใดเคยได้ยินเช่นนี้มาก่อน หูไม่เคยได้ยิน ดวงตาไม่เคยเห็นว่าพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์ทรงกระทำเช่นนี้ โดยเฉพาะประโยคต่อไปนี้ว่าสำหรับผู้ที่วางใจในพระองค์ เทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสต์เจ้า บ่อยครั้งทีเดียวเมื่อมีบรรยากาศและบางทีคริสต์มาสก็เริ่มไปแล้ว ตามห้างสรรพสินค้ามีเพลงคริสต์มาสแล้วซึ่งยังไม่ถึงแต่ดูเหมือนว่า present ของขวัญเป็นสิ่งที่จำเป็น และสำหรับเราคริสตชน ของขวัญที่ยิ่งใหญ่ หูไม่เคยได้ยิน ดวงตาไม่เคยเห็น ที่พระองค์เสด็จมาพบผู้ที่ยินดี ปฏิบัติความยุติธรรม และระลึกถึงพระองค์ โดยเดินตามหนทางของพระองค์ พี่น้องที่รักครับ พ่ออยากให้คริสต์มาสปีนี้ ในเวลาใหม่ ในเวลาที่พระศาสนาจักรโดยสภาประมุขบาทหลวงโรมันคาทอลิก บรรดาผู้นำของเราเรียกร้องให้เราก้าวเดินสู่การเป็นศิษย์ธรรมทูต จะทำอย่างไรให้เรากล้าเปิดขอบฟ้าใหม่ของชีวิตคริสตชน กล้าที่จะทุ่มเทสรรพกำลัง แม้กระทั่งสื่อมวลชนที่เราใช้การบันทึกเทปในวันนี้ที่พ่อทำอยู่ ที่สื่อของสังฆมณฑลกรุงเทพ และพ่ออยากจะบอกว่าขณะที่ทำนี้มีบรรดาสามเณรเรียนรู้ที่จะใช้สื่อ แต่สื่อสารที่สำคัญที่สุดที่เราต้องใช้เป็นสรรพกำลังสูงสุดก็คืออัญเชิญให้พระเยซูเจ้าเป็นพระผู้ไถ่เป็นพระผู้ช่วยให้รอด เพื่อเปิดขอบฟ้าใหม่แห่งการประกาศข่าวดี ตามกฤษฎีกาสมัชชา สองพันสิบห้า ของพระศาสนาจักร ขอบฟ้าที่มืดทึบ สิ้นหวังของโลกปัจจุบัน สังคมปัจจุบัน ขอให้เทศกาลใหม่ ปีใหม่ที่เริ่มในวันนี้ นำความหวังเมื่อเมฆทึบถูกเปิด ที่เราเรียกว่า morning has broken ภาษาฮีบรูคือบัคคาร์ เปิดช่องให้มีแสงสว่างสาดส่องเข้ามา ขอให้โอกาสนี้เวลานี้เปิดโลกพระคัมภีร์ เปิดหัวใจและเปิดขอบฟ้าเราเพื่อรับเสด็จพระเยซู และเปิดหนทางให้เราก้าวไปเป็นศิษย์ธรรมทูตของพระเยซูด้วยกัน แล้วพบกันในวันอาทิตย์หน้า สวัสดีครับ
ระหว่างพิธีมิสซาสมโภชพระเยซูเจ้ากษัตริย์แห่งสากลจักรวาลที่มหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงประกอบพิธีกรรมต่อหน้าเยาวชนที่เดินทางมาจากปานามาและโปรตุเกส เยาวชนจากปานามาเดินทางมาในฐานะเจ้าภาพวันเยาวชนโลกครั้งล่าสุด โดยในระหว่างพิธี พวกเขาส่งตัวแทนขึ้นส่งมอบไม้กางเขน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของงานชุมนุมเยาวชนโลกให้กับตัวแทนเยาวชนจากประเทศโปรตุเกสที่เป็นเจ้าภาพในครั้งถัดไป โดยพิธีนี้ควรมีขึ้นตั้งแต่วันอาทิตย์ใบลาน แต่เลื่อนออกมาเนื่องจากวิกฤตโคโรนาไวรัส ในบทเทศน์ของพระองค์ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงย้ำเตือนเยาวชนให้มีการดำรงความปรารถนาที่จะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต และพระองค์ทรงให้คำแนะนำว่าให้ช่วยเหลือกันและกัน เราไม่ได้ถูก สร้างมาเพื่อให้ใฝ่ฝันถึงวันหยุด
Non siamo fatti per sognare le vacanze o i fine settimana,
พักร้อนหรือวันหยุดสุด สัปดาห์
ma per realizzare i sogni di Dio in questo mondo.
แต่พระเจ้า สร้าง ฝันที่เป็นจริงใน โลกของเรา
Le opere di misericordia sono le opere più belle della vita.
งานกิจ เมตตาของพระองค์เป็นสิ่งที่สวยงามที่สุดในชีวิต สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสยังเตือนให้เยาวชนกล้าท้าทายความเสี่ยงแทนที่จะใช้ชีวิตอย่างสุขสบายและการตัดสินใจกำหนดเส้นทางความเป็นมนุษย์ เราสามารถ เสียเวลาหลายปีไปกับการครุ่นคิดถึงตัวเราเอง
Rischiamo di passare anni a pensare a noi stessi senza cominciare ad amare.
โดยที่ไม่เคย มีความรักที่แท้จริง
Scelte banali portano a una vita banale,
ตัวเลือกธรรมดาธรรมดา
scelte grandi
นำทางไปสู่ชีวิต ธรรมดาธรรมดา
rendono grande la vita.
ตัวเลือกอันยิ่งใหญ่นำทาง
Noi infatti
ชีวิตที่ยิ่งใหญ่
diventiamo quello che scegliamo,
แท้จริง แล้ว
nel bene e nel male.
เราคือสิ่งที่ตัวเองเลือก
Se scegliamo di rubare diventiamo ladri,
ไม่ว่าดี หรือ ร้าย ถ้าเราเลือกที่จะขโมย
se scegliamo di pensare a noi stessi
เราจะกลายเป็นโจร
diventiamo egoisti.
ถ้าเราเลือกที่จะคิดถึงตัวเอง เราก็กลายเป็นคนเอาแต่ใจ พระองค์ยังบอกให้พวกเขามีความกล้า เพราะสภาพแวดล้อมในขณะนี้อาจนำไปสู่ทิศทางตรงกันข้ามได้ การเลือกทาง เดินชีวิต
Scegliere la vita
อาจหมายถึง
è lottare contro la mentalità
การต่อต้านวัฒนธรรมอันไร้ค่า และความปรารถนา
dell'usa e getta,
ที่จะมีทุกสิ่งเดี๋ยวนี้
del tutto e subito,
เพื่อชี้ทางชีวิตไปสู่อาณาจักร
per pilotare l'esistenza verso il traguardo del cielo,
สวรรค์ต่อหน้าพระเป็นเจ้า การเดิน ทางชีวิตจึงหมายถึงการมีชีวิตอยู่
verso i sogni di Dio. Scegliere la vita
และเราเกิดมาเพื่อใช้ชีวิต
è vivere.
มิใช่เพียงเพื่อปล่อยมัน ผ่านไป
Noi siamo stati nati per vivere,
สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสตรัส
non per viaggiare.
ก่อนกล่าวลา สมเด็จพระสันตะปาปาประกาศวันเฉลิมฉลองงานชุมนุมเยาวชนโลก ตรงกับวันสมโภชพระเยซูเจ้ากษัตริย์แห่งสากลจักรวาล เริ่มจากครั้งนี้เป็นต้นไป จากที่เคยฉลองกันในวันอาทิตย์ใบลาน ศูนย์กลางแห่งการเฉลิมฉลองยังคงอยู่ที่พระธรรมล้ำลึกของพระเยซูเจ้าพระผู้ไถ่
Al centro rimane il mistero di Gesù Cristo, Redentore dell'uomo,
ตามที่นักบุญสมเด็จพระ
come ha sempre sottolineato
สันตะปาปายอห์นปอนที่สอง
San Giovanni Paolo secondo,
ผู้ก่อตั้ง
iniziatore e patrono
และองค์อุปถัมภ์ วันเยาวชนโลกเน้นย้ำอยู่เสมอ
della G M.
ทั้งนี้นับเป็นครั้งแรกที่ตัวแทนเยาวชนส่งมอบกางเขนไม้พร้อมรูปแม่พระองค์อุปถัมภ์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งวันงานชุมนุมเยาวชนโลกให้กับเจ้าภาพครั้งถัดไป โดยการจัดงานชุมนุมเยาวชนโลกครั้งต่อไปจะมีขึ้นที่กรุงลิสบอนประเทศโปรตุเกสในฤดูร้อนปีคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบสาม
สวัสดีครับ พบกับผมแบงค์ธีรเมธโนบุตรครับ ผู้ดำเนินรายการพระเจ้าสถิตกับเราช่วงนานาสาระครับ จากสัปดาห์ที่แล้วครับผมได้บอกทุกท่านไว้ว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด พระศาสนจักรคาทอลิกประเทศไทยได้ประกาศให้เป็นปีเยาวชน เพื่อนคู่คริสต์ Journey Together with Christ วันนี้แบงค์อยู่ที่อาสนวิหารอัสสัมชัญกรุงเทพมหานครเพื่อมาร่วมพิธีเปิดปีเยาวชน รวมถึงเก็บบรรยากาศกิจกรรมต่างๆที่จะเกิดขึ้นในวันนี้มาฝากทุกท่านด้วยครับตามแบงค์มาเลยครับ บริเวณด้านหน้าลานอาสนวิหารอัสสัมชัญที่ผมยืนอยู่ณตอนนี้นะครับจะเห็นได้ว่ามีเยาวชนมารวมตัวกันเยอะแยะมากมายเลยครับเพราะว่าอีกสักพักหนึ่งครับเรากำลังจะมีวัฒนพิธีกรรมเปิดปีเยาวชนนะครับโดยพระคุณเจ้า ซี วี โอ สิริพงษ์จรัสศรีนะครับมาเปิดพิธีกรรมให้กับเราในปีนี้ครับแล้วก็จะมีพิธีแห่กางเขนเพื่อนคู่คริสต์ด้วยนะครับ
แล้วมันมีความรู้สึกในใจอย่างประหลาดที่คงจะเกิดขึ้นกับพวกเราทุกคน มีแรงบันดาลใจเหมือนมีพลังผลักดันเรา นี่ครบหนึ่งปี แรงพลังแรงบันดาลใจนี้ก็ยังคงคลุกรุ่นยังคงอยู่
สวัสดีครับ
ค่ะ
ไหนยืนหน่อยยืนหน่อยชื่ออะไรครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อบะแปงวาเซนจรนะคะ
อ๋อวันนี้เป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าในวันนี้นะคะ มีเยาวชนจากหลายวัดนะคะ มากันเยอะมากๆเลยค่ะ
อืมมาตั้งแต่กี่โมงเนี่ยวันนี้
วันนี้หนูมาประมาณเจ็ดโมงกว่าๆค่ะ
อืมแล้วเห็นอย่างนี้อยากจะรู้ว่ามีใครเป็นแบบอย่างในชีวิตของการเป็นคริสตชนบ้างไหมเออ
ก็คงเป็นคุณแม่ค่ะ เพราะว่าคุณแม่ของแปงนะคะ ก็ช่วยงานวัดเยอะมากๆเลยค่ะ ทั้งเคยอ่านบทอ่านแล้วก็ช่วยร้องเพลง ร่วมงานร้องเพลงหลายงานมากๆเลยค่ะ
อืมโอเคขอบคุณมากนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราลองไปว่ามีกลุ่มเยาวชนกลุ่มไหนที่มาอีกเราลองไปสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับชื่ออะไรเอ่ย
อ่าชื่อดีตพงศ์สิงหาอาจครับมาจากสังฆมณฑลสุราษฎร์ธานีครับผม
โอ้โหมาจากสุราษฎร์เลยวันนี้มากันตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
มาตั้งแต่เมื่อวานเฮ้ยเรามากันกี่คนวันนี้
วันนี้มาประมาณสิบกว่าคนครับ
อืมเห็นบรรยากาศในงานวันนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
รู้สึกยินดีและดีใจที่ได้มาร่วมงานเยาวชนครับผมเพราะว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเราก็จะได้มีโอกาสมาร่วมงานเยาวชนครับ
อืมโอ อืมแล้วในชีวิตของเราเนี่ยเรามีแบบอย่างคริสตชนเป็นใครบ้างไหม
มีนักบุญโดมินิกซาเวโอเป็นแบบอย่างครับ
อ๋อเป็นนักบุญโดมินิกครับแล้วความหมายของคำว่าจาริกกางเขนเนี่ยเราคิดว่าหมายความว่าไงครับ
สำหรับความหมายของจาริกกางเขนนะครับ คือการติดตามองค์พระเยซูเจ้าครับผม
อืมโอเคขอบคุณมากครับและนี่ก็คือบรรยากาศภายในงานคร่าวๆนะครับแล้วก็จะเห็นได้ว่ามีสัมมีเยาวชนเยอะแยะต่างๆมากมายเลยนะครับมาร่วมงานของเราด้วยในวันนี้ครับ ในตอนนี้นะครับเยาวชนกำลังเริ่มรวมตัวกันบริเวณหน้าอาสนวิหารอัสสัมชัญนะครับเพราะว่าเรากำลังจะเข้าสู่พิธีมิสซาบูชาขอบพระคุณในการเปิดปีเยาวชนโดยพระคาร์ดินัลฟรังซิสเซเวเกรียงศักดิ์นะครับผมในตอนนี้ผมต้องขอตัวไปเตรียมร่วมพิธีมิสซาบูชาขอบคุณเป็นอย่างดีแล้วแล้วเดี๋ยวไปเจอกันข้างในครับ เอาละครับก็ขอถามหน่อยดีกว่าว่าเมื่อเช้าเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างเออ มีใครตอบได้บ้างไหม
ก็ บรรยากาศเมื่อเช้าก็ดูอบอุ่นดีครับ เพราะว่ามีแต่เพื่อนๆเยาวชนอยู่มารวมตัวกันในวันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ดูอบอุ่น แล้วก็สนุกสนานมีความแบบร่าเริงมีความเป็นเยาวชนมากๆเลยครับเมื่อเช้า
อืมโอเคแล้วประทับใจอะไรกันบ้างเอ่ย
ผมประทับใจตอนที่แบบว่าเราได้พูดคุยได้แบบอยู่กับเพื่อนๆเยาวชนทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ
ครับแล้วคิดว่าในฐานะที่เราเป็นเยาวชนคนหนึ่งอ่ะเออที่เราเป็นเยาวชนคนหนึ่งนะเราสามารถช่วยเหลืองานพระศาสนาจักรอะไรได้บ้าง เออ
อ่าผมก็ตอนนี้เยาวชนองค์กร วาย เซต ก็เหมือนกับรวมกลุ่มกันพัฒนาตัวเยาวชนกันเอง แล้วก็ไปช่วยเหลือสังคมอื่นๆ มีไปบริจาคของบ้างไปทำนันทนาการไปตามบ้านเด็กกำพร้าหรืออะไรแบบนี้ก็มีเยอะเหมือนกันครับว่าของ วาย เซต
อืมครับแล้วพวกเราล่ะมีไหมยุวธรรมทูตอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะ
อ๋อ ครับก็ของผมนะครับก็รับผิดชอบตรงฝ่ายยุวธรรมทูตนะครับก็มีเหมือนกับว่าเป็นโครงการที่ขอรับบริจาคสมุดเหลือใช้ออกมาทำใหม่ให้กับน้องๆแล้วเอาไปส่งมอบให้น้องๆผู้รอโอกาสอะไรประมาณนี้ครับ
ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่เยาวชนคนหนึ่งได้เป็นส่วนหนึ่งเป็นแรงกำลังสำคัญที่เป็นส่วนขับเคลื่อนให้พระศาสนาจักรของเรานะพัฒนาก้าวไปสู่อีกขั้นหนึ่งเออไปสู่อีกมิติหนึ่งนะครับแล้วอยากถามว่ามีใครเป็นแบบเป็นไอดอลในชีวิตคริสตชนบ้างไหม เออใครเป็นแบบเป็นไอดอลเลยต้องแบบคนนี้เลยมาพูดถึงเราเนี่ย
โอ
อืม
้
ยากใช่ไหม
ยากครับ แล้วก็เยอะด้วยครับผมว่าไอดอลใช่
โอ้โหหลายคน
ก็อ่าถ้าอย่างตอนนี้ที่เห็นก็ก็คงเป็นเอ่อจิตาธิการของ วาย เซต อย่างบราเดอร์คทาวุฒิก็ได้ครับก็เป็น
อืมไม่ได้คาถาวุธไม่ได้เต้
ก็เป็นเหมือนเป็นไอดอล
ครับ อืมเอาล่ะใครดีเอ่ย
ครับอ่าก็สำหรับผมนะครับก็น่าจะเป็นคนใกล้ตัวครับคือพ่อแม่ของผมนะครับเป็นคนที่
อืม
ชักจูงผมไปอ่าเข้าวัดทุกอาทิตย์นะครับไปรับพระพรของพระทุกอาทิตย์ในทุกๆวันเพิ่มความศรัทธาและความเชื่อให้ผมอะไรประมาณนี้
ครับผมสุดท้ายล่ะ
อืมก็น่าจะอาจจะเป็นพระสันตะปาปามั้งครับที่อ่าให้เยาวชนได้ดำเนินดำเนินตามพระคริสต์นะครับทำความดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเรารบกวนเวลาพวกท่านมานานมากแล้วนะครับก็เดี๋ยวไปสนุกกิจกรรมช่วงบ่ายกันต่อดีกว่าไม่รบกวนเวลาแล้วครับเจอกันใหม่ช่วงบ่ายครับบ๊ายบาย โอ้โหจัดเต็มมาก อ่ะอ่ะอ่ะ พระศาสนาจักรนะครับยกย่องให้เยาวชนเป็นพลังที่สร้างสรรค์ให้กับศาสนาจักรนะครับดังนั้นแล้วในปีนี้ครับสุดพิเศษจริงๆครับพระศาสนาจักรของเรานะครับจัดให้มีโครงการ Youth Voice เกิดขึ้นครับจะมีความสัมพันธ์ยังไงกับคำว่าเพื่อนพระคริสต์บ้างเรามารับชมผู้ดำเนินรายการ Youth Voice ทั้งสองกันเลยดีกว่าครับด้านนี้จะเป็นพระดาคทาวุฒิสิทธิโชคสกุลนะครับหรือว่าเบรเต้ครับส่วนด้านนี้จะเป็นพี่จากเยาวชนนะครับเป็นชื่อว่าพี่ทันครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผมอยากอยากให้เบรเต้กับพี่ทันนะครับช่วยลองเล่าให้ฟังคร่าวๆหน่อยครับว่าคอนเซปต์ของ Youth Voice เนี่ยมันคือยังไงแล้วก็ สัมพันธ์ยังไงกับคำว่าเพื่อนคู่คริสต์บ้างครับผม
ครับก็อย่างอื่นก่อนเริ่มแรกเลยนะครับก็คือเพื่อนโครงการเพื่อนคู่คริสต์นะครับเราก็มีกิจกรรมหลากหลายมากมายที่จะจัดตลอดปีนี้ซึ่งกิจกรรมเอ่อ Youth Voice เองเนี่ยก็เป็นกิจกรรมหนึ่งในกิจกรรมเพื่อนคู่คริสต์นะครับซึ่งเราก็เห็นแล้วว่าองค์สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสได้ให้ความสำคัญกับเยาวชนและในสมณสารคริสตุสวิวิตเองก็ได้บอกว่าพวกเราที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ต้องรับฟังเด็กและในวันนี้เราก็พาเด็กๆครับจากทั่วประเทศนะครับมาประมาณเป็นตัวแทนห้าคนด้วยกันมาบอกเล่าเรื่องราวของเขาประสบการณ์ของเขาครับ
อืม ครับ ครับ
ค่ะ ห้า ประสบการณ์นี้นะคะ ก็มีเรื่องราวต่างๆมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการเรียน การบริหารเวลา เป็นเด็กเรียนหรือเด็กกิจกรรม แล้วก็อาชีพในอนาคตจะเป็นอย่างไรนะคะ ก็เป็นเรื่องราวที่ตรง แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่สัมผัสกับน้องๆที่มาฟังอย่างแน่นอนนะคะ
อืม ครับ
นี่ก็เป็นเรื่องราวเบื้องต้น เป็นประสบการณ์สำหรับ ห้า ตัวแทน แต่ในขณะเดียวกันในปีนี้เราก็พยายามจะเชิญชวนให้น้องๆทุกคนเล่าเรื่องราวของตัวเองนะคะ ที่แตกต่างกันตลอดทั้งปี เพราะพวกเรากำลังรับฟังความเห็นแล้วก็เสียงของเยาวชนอยู่ค่ะ
ครับแล้วเราเชื่อว่าเรื่องราวของเขาแต่ละเรื่องราวนะครับที่เขาเล่ามาหรือเขามีประสบการณ์นั้น
ครับ อืม
ล้วนมีพระอยู่ในประสบการณ์ของเขา
ครับผม
มีพระที่เป็นเพื่อนคู่คริสต์สำหรับเขาอยู่เสมอเวลานะครับ
เออ
บางประสบการณ์มันอาจจะเป็นประสบการณ์ที่ไม่ดีบางประสบการณ์อาจจะเป็นประสบการณ์ดีซึ่งแน่นอนครับวันนี้ในปีนี้เราพยายามที่จะชี้ให้เห็นว่ามีพระอยู่ตลอดเวลาและอยู่เคียงคู่กับเขาตลอดเวลาครับ
ครับ
ก็ฝากติดตามด้วยนะคะกับตลอดกิจกรรมตลอดทั้งปีนี้ค่ะที่ทีมงานเพื่อนคู่คริสต์จะจัดให้กับน้องๆเยาวชนทุกๆคนค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับผมก็เรียกว่าสุดพิเศษจริงๆนะครับสำหรับ พระศาสนจักรในปีนี้ที่สร้าง Youth Voice ขึ้นมานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณบรเต้แล้วก็ขอบคุณพี่ทันมากๆนะครับที่มาร่วมแบ่งปัน Youth Voice ให้กับพวกเรานะครับ
เราจะเดินในทางของพระเยซู มีพระองค์คอยดูชีวิตของเรา ยามที่มีปัญหาพระองค์บรรเทา
บางคนให้ไปจับ บางคนเข้าไปสิงเลยครับ
เป็นกำลังให้เราได้
ชิดเลยชิดเลย
วันนี้พ่อก็มีความรู้สึกดีใจอย่างมาก
ครับ
นะที่เห็นเยาวชนมารวมตัวนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งเล็กๆที่เป็นตัวแทน
ครับ
ก็ภาพจากปีที่แล้วที่พระสันตะปาปาเสด็จที่อัสสัมชัญเนี่ยนะ
ครับ
เราเห็นเยาวชนโอ้โหจำนวนหลายพันคน
อืม
มันเห็นพลังแบบว่าไม่น่าเชื่อ
ครับ
แล้วก็ทำให้เห็นว่าเออเยาวชนมีพลัง แล้วก็ปีนี้เขาก็ต่อยอดกันขึ้นมาเป็นความคิดจากเยาวชนเองนะ
ครับผม ครับ
ที่อยากจะมีปีเยาวชนสืบเนื่องจากเหตุการณ์เนี่ย
อืม
พ่อก็โอเคผู้ใหญ่ในฐานะเป็นผู้ใหญ่แล้วก็คุยกับบรรดาพระสังฆราชแล้วก็ ทุกองค์ก็สนับสนุน
ครับ
ก็แล้ววันนี้มาเปิดในโอกาสครบรอบการเสด็จเยือนการพบปะกับเยาวชนครบหนึ่งปีพอดี
ครับผม
ก็เลยเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็ทำให้เยาวชนก็ ก็ดีใจเพราะว่าเขาจัดด้วยตัวเขาเอง
อืม ครับ
แล้วเขาจัดเพื่อเยาวชนด้วยกันเอง
อืม
เราเป็นผู้ใหญ่เราก็สนับสนุน
ครับผม
ก็ดีใจแล้วที่สำคัญคือพระสันตะปาปาก็ให้ความสำคัญกับเยาวชน
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เป็นโอกาสอะไรที่ที่เหมาะมากสำหรับประเทศไทย
เหมาะสม ครับ ครับผม
แล้วก็เราอนาคตก็ต้องฝากความหวังไว้กับเยาวชนจริงๆ
ครับ แล้วในอนาคตพระคุณเจ้าอยากให้เยาวชนเดินในทิศทางแนวทางยังไงบ้างครับ
ก็แนวทางที่เราคือตอนนี้ทุกคนเราก็ยอมรับว่าเยาวชนเนี่ยมีศักยภาพ
ครับ
แล้วก็มีความ อ่าสามารถอะไรต่างๆเยอะตอนนี้เขาสามารถเรียนรู้สร้างสรรค์อะไรต่างๆมากสิ่งที่สำคัญก็คือจะทำยังไงที่เขาจะได้ใช้พรสวรรค์ความคิดสร้างสรรค์เนี่ย
คิดสร้างสรรค์ ครับ ครับ อืม
ในการที่จะมาพัฒนาตัวเองก่อนนะ
ครับ
แล้วก็เพื่อเป็นประโยชน์คือพระสันตะปาปาเน้นอย่างเดียวว่าทำยังไงเพื่อเราจะได้สามารถทำประโยชน์ให้กับคนอื่นให้กับสังคมให้กับประเทศให้กับพระศาสนจักร
ครับ ครับ
สิ่งที่เป็นอนาคตเนี่ย ที่ที่ได้เป็นความคาดหวังของพ่อเนี่ยนะ
ครับ
ก็คืออยากเห็นเยาวชน สามารถพัฒนาตัวเอง แล้วก็ไม่ใช่เพื่อตัวเองอย่างเดียว
ครับ
แต่ว่าเยาวชนคนรุ่นใหม่ต้องมอง สำหรับ ผู้อื่น
ครับ
นะแคร์ห่วงใยต่อบุคคลอื่นเป็นต้นคนที่ด้อยโอกาสกว่าเรา
ครับ
สนใจ เอาใจใส่รักษาธรรมชาติสิ่งแวดล้อม
ครับ
พ่อบางทีต้องยอมรับหรือว่าต้องยอมรับว่าบางทีคนรุ่นพ่อเองนี่อาจจะ
ครับ
เราไม่สามารถหรือว่าเราเป็นผู้ที่บางทีเรียกว่าละเลยเกินไปต่อสิ่งเหล่านี้
ครับ อา
ถ้าคนรุ่นใหม่แล้วก็ ว่าอยากให้เห็นความหวังแล้วก็ให้เขาพยายามทำหน้าที่แล้วก็ฝากความหวังอนาคตเอาไว้สำหรับรุ่นพวกเขา
ครับผม ครับ โอเคครับ ขอบพระคุณมากครับ พระคุณเจ้าครับขอบพระคุณมากครับ
ครับขอบคุณมาก
เราจะเดินในทางของพระเยซู มีพระองค์คอยดูชีวิตของเรา ยามที่มีปัญหาพระองค์บรรเทา เป็นกำลังให้เราได้พบความสุข